คุณกฤษคะสถานการณ์ในเมียนมาก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะในช่วงที่ผ่านมาทั้งเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารการยึดอำนาจนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของสถานการณ์โควิดการชุมนุมประท้วงของผู้คนนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะถ้าหากว่าเราอยากจะไปเที่ยวในเมียนมาปลอดภัยมากน้อย
อืม
คือตอน
แค่ไหนคะ
ครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดแล้วนะครับเมียนมาก็พยายามพยายามทยอยเปิดแล้วตอนที่พาคุณต้นไปตอนนี้ยังค่อนข้างจะลำบากนิดนึง
อืม
ต้องมีการฉีดวัคซีนจากทางนี้ไปกี่เข็มแล้วก็จะต้องทำ วัคซีน เอ ที เค
ฮะอาร์
ล่วงหน้าก่อน
ที พี ซี อาร์ด้วยก่อนไปใช่ไหม
ยี่สิบ ชั่วโมง อ่า นะแล้วก็เอาผลไปแล้วก็ยังต้องไปทำ
อืม
เอ ที เค ที่ สนามบินอีกตอนนี้ก็ไม่ไม่ต้องนะครับตอนนี้ยกเลิกนะการทำ เอ ที เค ที่สนามบินแล้วแต่อินชัวรันยังต้องอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็ทางส่วนของอ่าอ่า อ่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็ถ้าเราฉีดวัคซีนครบสองเข็มเราก็โชว์ได้แล้วไม่ไม่ต้องมีแล้วนะครับก็
อืม
ถือว่าผ่อนปรนไปเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ ข่าวดีข่าวหนึ่งก็คือวันที่สิบสองที่จะถึงนี้เนี่ย
ค่ะ
สะพานมาข้ามแม่น้ำเมยนะครับก็คือสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งของอำเภอแม่สอดนี่ก็จะเปิดแล้วนะครับวันที่สิบสองนี้ก็เริ่มผ่อนคลายไปเยอะครับแล้วก็ทางด้านแม่สายอ่าก็รอนิดนึงนะครับบ้านแม่สายช่วงนี้สถานการณ์ฟังจากเพื่อนๆที่อยู่ที่แม่สายก็แจ้งข่าวมาบอกว่าช่วงนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดๆนะครับก็
อ๋อ
ยังไม่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปนัก
อืม
ก็รออีกสักนิดหนึ่งนะผมคิดว่าคงไม่นานนะ
ตรง
รัฐบาลเขาคงจะพยายามผลักดันเปิดให้หมดนะครับ
ฮะตรงแม่สายนี่มีอะไรถึงถึงไม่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 ค่อยสไม่ค่อยปลอดภัยอะครับ
ทีนี้ คือยังมีกลุ่มของ ผู้ร้ายนะครับก็ต้องจะบอกว่าก็มีการคิดแนกกันเกิดขึ้นหลายครั้งทีเดียวนะครับก็อันนั้นคือเป็นภายในเขาเราเราไม่อยากยุ่งนะครับแต่เพียงแต่บอกว่ายังไม่ปลอดภัยดีกว่านะครับเอาเป็นว่า
ฮะ อ๋อ ฮะ เพิ่งไป
ข่าวที่ออกมามันไม่ค่อยสวยสำหรับประเทศเพื่อนบ้านเราก็คงจะไม่พูดนะครับครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับผม
ก็เป็นเรื่องความขัดแย้ง
ครับ
ต่างๆทางนู้น
ต่างๆ อาจจะเป็นในมุมนั้นนะคะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ชเวดากองนี้เปิดแล้วใช่ไหมครับ
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับก็เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับก็
หลวงพ่อตาหวาน อินแขวนนี่
ครับ นะก็วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวตรงนี้แหละครับนะครับก็คือ
ฮะ
อืม
เนื่องจากเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ยทางรายการ Good Morning ASEAN เราเนี่ยในช่วงที่ผมจัดอยู่เนี่ยก็มี คำถามซึ่งผมก็ไม่ไม่ได้ถามคำถามท่านผู้ฟังแต่ผมอยากให้ท่านผู้ฟังส่งคำถามมาให้ผมเพื่อที่ท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเมียนมาส่งมาเลยอะไรเงี้ยนะแล้วก็ปรากฏว่าส่งมาเยอะเลยครับสองหน้ากระดาษใน
ฮะ
เอ สี่นะครับก็เยอะทีเดียวนะครับก็
โอ้
คำถามที่ถามมาเยอะแยะไปหมดมีหลากหลายมากนะครับแต่ที่ยอดฮิตยอดฮิตจริงๆก็คืออยากจะไปเที่ยวนี่แหละครับ
อื
<laughs> นะก็คงสายบุญก็คงอั้นมานานสองปีกว่านะครับก็
ม
ตอนนี้ก็คือสายบุญก็คงอยากไปเที่ยวกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย การท่องเที่ยวในประเทศเมียนมาเนี่ยในย่างกุ้งเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะวัดวาอารามเท่านั้นนะครับมันยังมีงานสถาปัตยกรรมต่างๆมีห้างมี วัดมีทั้ง mosque ที่เป็นของมุสลิมเขานะแล้วก็มีทั้ง church ที่เป็นของแคทอลิกนะฮะก็เยอะทีเดียวนะครับก็ และยังมีฮินดูอีกนะวัดฮินดูก็ยังมีนะครับก็ถ้าอยากจะไปเที่ยวกันเนี่ยก็ยังสะดวกนะฮะทีนี้ผมอยากจะนำมาเล่านะฮะว่าจริงๆเมียนมามันไม่ได้มีเฉพาะวัดอย่างเดียวเอาสายเที่ยวอย่างคุณต้นดีกว่าพวกชอบ backpack นะครับ
ฮะ
ก็ ถ้าเป็นทางฝั่งของชายหาดเนี่ย ประเทศเมียนมาเนี่ยหาดเขาจะสวยมากนะครับเพราะว่ายัง virgin อยู่แล้วก็ยังไม่มีการยังไม่มี pollution มากนักนะครับก็มีที่อย่างที่ชองตาหน่วยซองพวกนี้นะครับจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดฮิตของชาวเมียนมาเขานะในก็เปรียบในอดีตก็เหมือนเหมือนกับบางแสนอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ
ชองตาหน่วยซองในขณะที่ถ้าไฮขึ้นมาอีกนิดนึงก็ที่งาปลีนะครับงาปลีนี่สุดยอดสวยงามเลยนะครับแล้วก็ โรงแรมห้าดาวก็เยอะนะครับแล้วก็มีสิบกว่าแห่ง
นาปาลีนี่อยู่แถวไหนอะครับอ่าคุณกฤษครับ
อยู่รัฐยะไข่ครับนะชายทะเลยะ
โอ้โอ้โอ้ แล้วทีนี้ยักษ์ไข่ขึ้นไปแถวนู้นเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องของความเอ่อเรียกว่าความที่เขาไม่สงบกันทางนั้นกับโรฮิงญงฮิงญาอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
รัฐยะไข่ ไม่ไม่ครับคืออย่างนี้ยะไข่นี่ค่อนข้างจะยาวคุณต้นคือทะเลฝั่งตะวันตกเนี่ยตั้งแต่บังกลาเทศไล่ลงมาจนถึง รัฐทางฝั่งอียาวดีเลยนะครับค่อนค่อนข้างจะยาวทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนของที่สวยๆเนี่ยจะอยู่ในค่อนมาทางอียาวดีไม่ได้ขึ้นไปค่อนทางบังกลาเทศทางฝั่งนู้น
อ๋อ
นะฮะเพราะงั้นเนี่ยเรื่องความไม่สงบก็จะตัดทิ้งไปนะครับเพราะว่าที่งาปลีนี่สวยจริงๆนะฮะก็คือสวยเหมือนมาลดีฟนะครับ
อืม
ว่าทะเลเนี่ยค่อนข้างจะตื้นเวลาน้ำลงเนี่ยลึกเข้าไปประมาณเกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะครับจะเดินลุยเข้าไปได้เลยก็คือลึกสุดก็แค่อกนะครับก็
อืม
อืม
ก็น้ำใสนะแล้วก็ทรายจะเป็นพวกทรายขาวนะครับเม็ดละเอียดนะครับงาปลีสวยมากนะครับแล้วก็อาหาร
ฮะ
ทางทะเลเนี่ยตั้งแถบนั้นเนี่ยก็จะดีมากนะครับอันนี้คือในส่วนของ
อืม
ทางฝั่งชายทะเลชายหาดถ้าถ้าพูดถึงเกาะนะครับถ้าพูดถึงเกาะก็ต้องมาที่ทางฝั่งเกาะสองระนอง
ครับ อ๋อ
ฝั่งนี้เกาะจะเยอะนะหรือว่าที่มะลิดหรือว่า ถ้าภาษาพม่าก็เรียกว่าเปียกนะตรงนี้เนี่ยก็จะมีเกาะอยู่แปดร้อยกว่าเกาะนะครับแล้วเกาะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็
อืม
สามารถที่จะไปเที่ยวได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ทางฝั่งระนองนี่ก็ยังยังยังไม่ยังไม่ ไม่แนะนำเพราะว่า
ยังไม่เปิด
ทางการยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับก็
คุณคุณกฤษครับทางอย่างทางฝั่งนาปาลีเนี่ยค่าใช้จ่ายและการเดินทางนี่มันสะดวกสบายขนาดไหนครับ
มีเกาะ โอ้เดินทางสะดวกมากนะครับนั่งเครื่องบินยี่สิบนาทีจากย่างกุ้งไปถึงงาปาลีเลยนะครับแต่ค่าค่าเครื่องบินก็ไม่ถึงร้อยเหรียญนะครับก็ประมาณหกเจ็ดสิบเหรียญนะครับไปกลับก็ไม่ไม่แพงครับอ่าก็อ่าจากถ้าถ้าเราไปพักเนี่ยโรงแรมเนี่ยจะแพงนิดนึงเพราะว่าโรงแรมเนื่องจากว่าเป็นโรงแรมห้าดาวโดยส่วนใหญ่นะครับโรงแรมระดับสามดาวก็จะน้อยมากนะครับก็อยู่กันลำบากนิดนึงก็แต่นอนโรงแรมห้าดาวก็คุ้มอ่ะเพราะว่าหาดเขาสวยแล้วก็อาหารทะเลเขาดีแล้วร้านอาหารทะเลที่อยู่ริมทางเนี่ยเดินเข้าไปนะครับกุ้งมังกร
อืม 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 อืม
ปลาเอ่อปลากระปลากระพงปลาเอ่อปลาเก๋านะเก๋าทะเลเก๋าแดงอะไรพวกนี้เยอะนะครับแล้วก็ปลาอินทรีเนี่ยตัวยาวเป็นเม็ดเลยนะครับกุ้งมังกรนี่ใหญ่มากกุ้งมังกรเนี่ยเป็นศอกเลยนะครับก็ใหญ่นะแล้วก็ดีครับตรงนั้นแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็อาหารทะเลไม่แพง
อืม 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 อืม
นะครับถูกมากนะครับ
ได้ยินเสียงท้องคุณอุศรีเรียกร้องแล้วก๊อกก๊อก
โอ้โฮ สุดยอดจริงๆนะคะ
แล้วก็ที่ถ้าเป็นชายทางฝั่งเกาะเนี่ยอ่าก็ไปที่เกาะนาวปีนะครับนาวปีนี่ก็
อืม
ใช้ได้สวยนะครับเกาะนาวปีเนี่ยเพราะว่าเจ้าของเนี่ยก็ท่านเป็นเจ้าของโรงแรมวิกตอเรีย ที่อยู่ตรงฝั่ง ทาง เกาะสองด้วยนะครับเขาก็
อ๋อ
มีการดูแลต่อเกาะนาวปีอย่างดีทีเดียวนะเรายังมีตรงเกาะนาวปีเนี่ยยังมีไอ้หอยมือเสือนะครับ
อืม
อ
ที่ใหญ่
ื
อ๋อ
ม
ๆยังอยู่เยอะทีเดียวนะใครที่ชอบดำน้ำเนี่ยไปนาวปีเนี่ยไม่ไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็
อืม นาปี คุณคุณสวรัตน์ถามมานะครับคุณผู้ฟังของเราถามบอกว่าถ้าไปนาปาลีเนี่ยนะครับเดินทางช่วงไหนสะ ทะเลสวยสุดครับ
ทะเลสวยสุดก็อยู่ในช่วงของประมาณสักพฤษภามิถุนายนนะครับก็จะมีฝนอะไรปล่อยๆเล็กๆนะครับแต่ว่าก็ก็แต่ว่ามันอยู่คนละฝั่งกับทางฝั่งทะเลอ่าวไทยเรานะครับแล้วมันอยู่ฝั่งทาง
อืม
ทะเลอินเดียนะครับมหาสมุทรอินเดียฝั่งนู้นนะครับก็ดีนะครับแล้วก็ถ้า
อืม
ถ้าร้อนมากเกินไปมันก็ไม่ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับเมมีนาเมษาอากาศเหมือนประเทศไทยนี่แหละครับนะครับทุกอย่างเหมือนประเทศไทยแต่ว่าถ้าฝนแรกมาแล้วเนี่ยถ้าฝนต่อๆไปเนี่ยก็จะจะแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็
ฮะ อืม
แต่ผมไปทุกครั้งผมก็ประทับใจทุกครั้งนะครับงาปลีนะครับผม
ฮะ
อืม
ไปบ่อยนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็
เอาละ
คุณกฤษก็เชิญ
มีลูกค้าอยู่ที่นั่นด้วย
เชิญชวนที่แบบทุกคนแบบ
ชวนเต็มที่เลยนะคะ
น้ำลายหยดติ๋งๆเลยฮะฮะ
อ้อค่ะ สำหรับเช้านี้ขอบพระคุณคุณกฤษ อึ้งวิฑูรสถิตย์ ประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมาค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ